สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับในบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่กับเรา3คนครับผมอาร์มธนภูมินะครับและพี่จอยชลนิชารวมถึงพี่แหวนแหวนปวริศาด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้คึกคักมากๆเลยมีน้องๆมา
ใช่
ดูพวกเราด้วย
ต้อนรับกันหน่อยนะ
ใช่
นะค
ครับน้องๆนั
แล้ว
ะ
กเรียนและ
ค่ะอาจารย์
คณะครูอาจารย์นะครับจากโรงเรียนชลประทานนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ แผนการเรียนนิเทศศาสตร์
โอ้ว้าว
เป็นแบบว่ามัธยมเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแผนการเรียนให้มา
มีแผนการ
ดี
ศึกษา
เตรียม
จังเลย
ดูงานต่างๆ
ล่วงหน้าแล้ว
อ่ะ
ใช่ว่าชอบไม่ชอบนะฮะ
นะคะ ดูวันนี้แล้วจะรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงบอกพี่ด้วยนะคะ
อา <chuckles>
เดี๋ยวอยู่กันยาวๆนะครับวันนี้นะครับ
เริ่มต้นวันนี้กันที่บรรยากาศตรุษจีนทั่วไทยกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันไหว้แล้วก็ครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็ต่างตั้งโต๊ะเซ่นไหว้เทพบูชาเทพเจ้าสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์รวมถึงบรรพบุรุษด้วยเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
อืม
เริ่มกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะคนไทยเชื้อสายจีนต่างสวมใส่เสื้อสีแดงสดใสเลยนะคะนำของเส้นไหว้ออกมาไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆอย่างเช่นที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาค่ะศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมซึ่งเป็นศาลเจ้าหลักของชาวปากน้ำโพนะคะมีความเชื่อที่ว่ากันว่าในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้หากได้กราบไหว้ขอพรแล้วเนี่ยจะช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยหมดไปแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการงานเจริญก้าวหน้าตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ ครับ นครสวรรค์เขาว่ากันว่าเป็นเยาวราชสาขา2
ถูก
อือ
เลยนะฮะ
ต้อง
หือ
ร้านทองเยอะมากจริงๆส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับบรรยากาศวันไหว้เนื่องในเทศกาลตรุษจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็เหมือนกันครับมีการนำของไหว้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผลไม้ขนมหวานกับข้าวคาวกับข้าวเจนะครับสุราน้ำชาข้าวสวยกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็ผลไม้ส้มมหามงคลต่างๆนะครับนำมาประกอบพิธีไหว้เจ้าในวันตรุษจีนนะครับโดยเริ่มจากการไหว้เจ้าในตอนเช้านะครับหลังจากนั้นช่วงสายๆไม่เกินเที่ยงนะแต่ละครอบครัวก็จะมีการประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับแล้วก็ตามสถานที่เป็นสถานประกอบการต่างๆก็ได้มีการตั้งโต๊ะเพื่อทำพิธีไหว้เจ้านะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับให้กิจการนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปอย่างมั่งคั่งมั่นคงครับ
อืม ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ ครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน จะทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษกันที่บ้าน ก่อนที่จะพากันนำของเซ่นไหว้มาไหว้เทพเจ้าที่เคารพนับถือตามศาลเจ้าต่างๆ ทั่วเมืองเชียงใหม่เลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่น เทพเจ้าปุงเท่ากงนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่ ให้ความเคารพนับถือเพื่อขอพรเรื่องสุขภาพ และขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็เริ่มคึกคักมาตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้แล้วค่ะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้นำเอาของเซ่นไหว้มาสักการะขอพรกันเพื่อเลี่ยงความแออัดในวันนี้ทำให้เช้านี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันทำงานด้วย ก็มีแต่ตัวแทนครอบครัวเดินทางนำของเซ่นไหว้มาไหว้เจ้ากันเท่านั้นทำให้ผู้คนเนี่ยไม่หนาแน่นมากนัก และยังทยอยมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
และตรุษจีนนี้นะคะไม่ใช่แค่การกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าเท่านั้นนะคะแต่สำหรับพื้นที่ใดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนในพื้นที่ชาวจังหวัดนั้นๆก็ถือโอกาสนะคะดีเปรียบปีนี้นะคะปีใหม่จีนแบบนี้ไปกราบไหว้ขอพรท่านเช่นกันค่ะอย่างเช่นคนไทยเชื้อสายจีนที่โคราชก็พาครอบครัวสวมใส่ชุดแดงสดนะคะนำของเซ่นไหว้แล้วก็ของมงคลต่างๆไปกราบสักการะท้าวสุรานารีหรือว่าย่าโมค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันส่วนใหญ่ก็จะขอพรให้มีโชคลาภเจริญก้าวหน้ามีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ในขณะที่ศาลเจ้าพ่อไฟค่ะซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก็คึกคักไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะเพราะมีความเชื่อว่าหากไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการค้าขายมักจะสมหวังได้ดังปรารถนาทุกรายเลยล่ะค่ะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศทั่วไทยที่ประมวลมาให้ได้ชมกันนะครับแน่นอนเหมือนอย่างที่พี่จอยบอกไปว่า
อืม
ค่ะ
แต่ละพื้นที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นที่เคารพสักการะของคนในพื้นที่อยู่นะครับดังนั้น
ค่ะ
สถานที่ต่างๆก็จะมีผู้คนโดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับไปไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากในช่วงตรุษจีนนี้นะครับที่วัดบางชันก็เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะถึงแม้จะเป็นวัดไทยพี่แหวนแต่ว่ามีชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับเห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมีพิธีใหญ่นะครับกับพิธีสวดพานยักษ์เพื่อเสริมสิริมงคลด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ใครที่นับถือบูชาท้าวเวสสุวรรณเชื่อว่าจะต้องรู้จักนะฮะวัดบางชันแน่นอนนะครับที่นี่เป็นวัดที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณปางต่างๆจำนวนมากที่สุดในกรุงเทพนะพี่แหวน
ว้าว
มีหลายคนครับไปกราบสักการะขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับสมหวังดังที่ขอเอาไว้ผมไปถามเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคนที่มาแก้บนแล้วแบบแก้แบบ เยอะมากนะก็คือดอกกุหลาบแดงนี่แหละฮะ
อืม
มาเป็นรถ10 ล้อเลย
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
โอ้โฮเป็นแสน
มาเป็นแสนดอกเลยถามว่าเขาบนเรื่องอะไรกันอันนี้เขาขอเป็นความลับนะเขาแบบไม่บอกอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าอยากได้นะอยากไปแก้บนแบบผู้โชคดีท่านนั้นนะฮะ
อา ค่ะ
ไปขอกันได้โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับวัดบางชันเขาจะจัดให้มีพิธีสวดพานยักษ์นะครับนำขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็จะมีการนำสิงโตนะครับสิงโตเงินสิงโตทองนะครับมาเชิดประทานเงินประทานพรเสริมสิริมงคลรับตรุษจีนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ขอฝากด้วยครับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับวันตรุษจีนนะครับปีนี้ตรงกับวันเสาร์ทางวัดบางชันเรามี กิจกรรมนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะครับมีพิธีสวดพันยักษ์แล้วก็มีพิธีในการพุทธาภิเษกนะครับเพราะว่าทางวัดมีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นหลังจากเสร็จพิธีจะมีการไหว้นะครับขอพรนำขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะมีในส่วนของสิงโตมังกรเงินมังกรทองที่จะมาคำนับเพื่อคารวะและก็ประทานพรประทานเงินประทานทองให้กับผู้เข้าร่วมพิธีพิธีจะเริ่มในช่วง6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็น มาได้นะครับ
ใครนะครับที่อยากรู้ถึงประวัติความเป็นมานะครับรวมถึงเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ เรื่องราวของวัดบางชันว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ถึงโด่งดังขึ้นมาเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้ในรายการไทยนิยมนะครับผมไปเจาะลึกเรื่องนี้มาฝากกันวันอาทิตย์นี้แน่นอน
ค่ะ
เรื่องมูแบบนี้เราจะไม่พล
ไม่พลา
ถูก
า
ด
ต้องค่ะ
ดไม่พลาดแน่นอนค่ะแหมมูแบบจีนไปแล้วมูแบบไทยไปก็แล้วมูในประเทศไปแล้วแต่ว่าถ้าเราจะมูเนี่ยคือต้องมูไปให้สุดค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ได้เป็นวันไหว้ด้วย
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ไปไหว้ที่ไหนเนี่ยก็เปิดหน้าจอรับความสิริมงคลไปด้วยกันเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปมูกันถึงฮ่องกงเลยทีเดียวนะคะกับกิจกรรมค่ะที่มีชื่อว่ามาหาเฮงมาหาฮ่องกงที่ทางวิทยุครอบครัวข่าวนะคะก็พาคุณผู้ชมกันนะคะไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีมังกรค่ะและช่วงหน้าเรากลับมาติดตามข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันอีกสักครู่เดียวค่ะ
วิทยุครอบครัวข่าว พาท่านผู้ฟังผู้โชคดี บินลัดฟ้าสู่เกาะฮ่องกง กับทริป 106 on Tour ตอนมาหาเฮง มาหาฮ่องกง อิ่มบุญอิ่มใจ 3 วัน 2 คืน เก็บทุก destination ที่สายมูไม่ควรพลาด เริ่มต้นที่พระใหญ่เทียนฐาน เทพเจ้ากวนอูวัดกวนไทย นั่งรถรางพีแครม ขึ้นยอดเขาวิกตอเรีย ชมความสวยงามของฝั่งเกาลูน มูกันต่อที่วัดเจ้าแม่กวนอิมทินหัว อ่าวรีพลัสเบย์ เจ้าแม่กวนอิมวัดฮองฮัม วัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในฮ่องกง อีกหนึ่งวัดที่สายมูไม่ควรพลาด หมุนกังหันลมเปลี่ยนชีวิต นำพาอำนาจและความโชคดีที่วัดแชกงหมิว สำหรับใครที่อยากสมหวังในความรัก วัดหวังต้าเซียน หรือวัดด้ายแดงที่คนไทยรู้จัก ปิดท้ายด้วยความฟิน นั่งกระเช้าลอยฟ้านองปิง ขึ้นไปชมวิวฮ่องกงแบบ 360 องศา และดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำคืนของฮ่องกง กับการชม Symphony of Light โอ้โห บอกเลยว่าทริปนี้เต็มอิ่มจุใจ มาหาเฮง มาหาฮ่องกงแบบใจฟูสุดๆ
โอ้ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือที่ไปแชกงหมิวใช่ไหมคะแชกงหมิวใช่ค่ะ
หมิว
ซึ่งเราจะได้ทั้งขอพรนะคะ ได้เข้าไปไหว้นะคะ แล้วก็มีการหมุนนะคะมันหันทั้งเข้าแล้วก็ออกนะทั้งสองฝั่งเรียบร้อยเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทางสถานีรายการวิทยุครอบครัวข่าวมากเลยนะคะ
ติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้ได้ที่วิทยุครอบครัวข่าว 106 Family News
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที โคโลชัว
เข้าสู่เบรกที่2นะคะของข่าวสามสีค่ะเริ่มต้นก็เอาใจคอเพลงลูกกรุงกันก่อนเลยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดรายการไทยนิยมสัปดาห์นี้เพราะว่าเราได้ศิลปินระดับตำนานนะคะคุณศรีสไลสุชาติวุฒิและพี่กบสวนิชค่ะมาขับกล่อมเพลงเพราะให้ฟังกัน เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ที่2นะคะเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะที่2พิธีกรค่ะพี่อาร์มวิบูลย์และพี่จิ๊บวสุนะคะจะพาทุกคนไปหวนคิดถึงเสียงร้องของ2ศิลปินระดับตำนานของประเทศนะคะซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถึงคิวของคุณตุ้มศรีสไลสุชาติวุฒิค่ะที่นำเพลงสุดไพเราะในอดีตกลับมาให้ฟังกันอีกครั้งค่ะต่อด้วยอีกหนึ่งศิลปินสาวสวยเสียงเป็นเอกลักษณ์อย่างพี่กบสวนิชนะคะที่มาพร้อมกับเพลงฮิตในตำนานมาให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยนอกจากนี้นะคะยังจัดเต็มนะคะช่วงสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้งการพาไปเที่ยวที่อาร์มบอกไปแล้วว่า week นี้จะพาไปมูกันแบบจัดหนักจัดเต็มกับท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชันค่ะรวมถึงเรื่องของอาหารการกินนะคะจะพาไปชิมน้ำพริกปลาส้มคั่วสู่สมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านเขตคลองสามวาติดตามกันได้กับรายการไทยนิยมวันอาทิตย์นี้เวลา 16:45 น.ทางช่อง 3 กด 33 และดูย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Search Group Official ค่ะและค้นหาคำว่าไทยนิยมทีวีทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไม่อยากให้พลาดนะครับก็คือ 168 ชั่วโมงนะครับพี่อาร์มวิบูลย์จะพาไปพูดคุยกับคุณบอลณัฐพลนะครับเขาเป็นเจ้าของแบรนด์งานคราฟต์ที่ชื่อว่ายูนิโตะนะครับได้แรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียมาจากการออกไปอยู่กับธรรมชาติในช่วงโควิดระบาดนะครับโดยยูนิโตะเป็นแบรนด์ที่นำเสนอสินค้าที่มาจากงานคราฟต์สายธรรมชาติทั้งหมดเลยเหมาะกับใครนะครับนี่เลยตามภาพที่เห็นครับเหมาะกับใครก็ตามที่ชื่นชอบสายแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองที่ทำมาจากไม้รวมถึงกล่องใส่ของต่างๆนะครับซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่น่าสนับสนุนมากๆก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของแบรนด์นี้เป็นงานฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะครับติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการ 168 ชั่วโมงคืนวันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงคืน 25 นาทีทางช่อง 3 กด 33 ครับ
มาต่อที่วงการเพลงกันบ้างนะคะ กับคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ เพื่อนช่วยเพื่อนครั้งที่ 4 ซึ่งรายได้หลักหลังหักหลักค่าใช้จ่ายนะคะ จะนำไปสมทบค่ารักษาพยาบาลพี่ตีพี่เต๊ะ พี่เบิ้ม อดีตสมาชิกวง Grand X ค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนครั้งที่ 4 ครั้งนี้นะคะนำทีมโดยศิลปินชื่อดังของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพี่กุ้งตวงสิทธิ์ พี่แอดธนงศักดิ์ พี่เต๊ะโชคดี พี่ตีวสันต์พี่รักพนัทพี่เบิ้มประสิทธิ์ พี่ติ๊กชีโร่ พี่ชมพูฟรุตตี้ พี่เทอุเทน พี่จิ๊บวสุ พี่โอไอศูนย์ พี่ไก่สุธี รวมถึงพี่อาร์มวิบูลย์ด้วยนะคะ แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งก็จะมาขึ้นเวทีในวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ที่โรงเยเยอรมันตะวันแดงรามอินทรา ซึ่งจุดประสงค์หลักนะคะก็คือเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย ไปสมทบเป็นค่ารักษาพยาบาล ให้กับอดีตสมาชิกวง Grand X ที่ตอนนี้กำลังป่วยหนักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตีวสันต์ค่ะ ที่ป่วยเป็นเบาหวานขั้นรุนแรง พี่เต๊ะโชคดี ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ รวมถึงพี่เบิ้มประสิทธิ์นะคะ ที่ป่วยไตวายระยะสุดท้าย ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นน้ำใจของเพื่อนๆ ที่ต้องการช่วยเหลือเพื่อนจริง ๆ ใครที่เป็นแฟนเพลงของวง Grand X ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไปร่วมให้กำลังใจพี่ๆ ด้วยการร่วมสนับสนุนบัตรคอนเสิร์ตราคาใบละ 300 บาท เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบค่ารักษาพยาบาล ให้กับพี่ๆศิลปินที่พวกเรารักต่อไปค่ะ
ส่วนตอนนี้ค่ะทีมผู้จัดแล้วก็นักแสดงจาก The sign ลางสังหรณ์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ่นใจมาก
อันนี้ไม่ใช่คณะเชิดสิงโตใช่ไหม
เชิดสิงโต
เหมือนแบบว่า
เมื่อกี้ตุ้งแช่ตุ้งแช่มาเลย
แช่เลยนะ
ต้องบอกวันนี้อุ่นใจมากครับข้างวันนี้นะคะในสตูดิโอของเราคำถามแรกถามผู้จัดกันก่อนก็แล้วกันเลยคุณเซน
ครับ
พูดถึงกระแสตอบรับกันหน่อยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับดีมากครับ จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่เรียกได้ว่าเอ็นดูพวกเรานะครับผมแล้วก็ชื่นชอบในซีรีส์ลางสังหรณ์ของเรา ผมแบบอ่านคอมเมนต์เยอะเหมือนกันทั้งในเรื่องของ CG เองในเรื่องของลำดับภาพอะไรเงี้ยหลายๆคนให้การตอบรับดีมากใช่แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องๆด้วย
จริงๆไม่ใช่แค่ชาวไทยนะ ชาวต่างชาติก็
ใช่ครับ
มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะมาก
ใช่มี inter fan ด้วยครับหลายๆประเทศใช่
แหมคุยกับผู้จัดไปแล้วมาถามถึงนักแสดงกันบ้างดีกว่า เห็นได้ข่าวว่า feedback ก็ดีพอกัน แล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกของใครหลาย ๆ คนในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ของ
ได้รับ feedback กันยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง feedback เป็นยังไงบ้าง
เป็นไง นี่มีไมค์มีไมค์
ครับก็เป็นเรื่องแรกของเบฟครับผมก็ feedback ก็แฟนคลับก็เอาใจช่วย เพราะว่าเป็นบทที่ยากอยู่ครับสำหรับบททานในลางสังหรณ์นี้ แต่ว่าหลังจากที่ทุกคนได้เห็นผลงานแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีครับ
ครับ
กำลังใจดีครับ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
หายเหนื่อยมีน้องๆสองคนด้วย
เป็นไงบ้าง
แรก
ก็ได้กำลังใจกับแฟนคลับครับ แล้วก็
โอ้ยเว้นคำว่าแฟนนานมากคำว่าขับก่อนจะมา
เมื่อกี้นี่แบบเอ๊ะ
โอ้โห
น้องอาจจะยังใหม่อยู่
ก็ feedback ก็คือเขาบอกว่า character ตัวเรากับตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันด้วยความ ที่สายงานสายอาชีพเราแตกต่างกัน
ครับ พูดถึงความเข้มข้นกันบ้างดีกว่านะครับทราบว่าเฮ้ยมันใกล้จะจบแล้วก็จริงแต่ว่าในส่วนของปมต่างๆ ยังเหลืออีกแบบเยอะมากไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ละคู่แต่ละคนมันยังเหลือปมอะไรให้ต้องลุ้นต้องติดตามกันอีกบ้างฮะ
โหอย่างคู่เรานะ
ใช่ครับ
ยังมีเรื่องราวที่ยังต้องคลี่คลายกันอีกเยอะ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้พวกเราติดถ้ำกันอยู่ แต่ว่าตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยก็คือเอ้าอยู่ดีๆทานโดนหมอชโลธรเอาไปแล้วใช่ เรื่องราวความรักของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวได้ดูวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ
แล้วก็มีปมเรื่องชีวิตครอบครัวของทานครับที่ยังไม่คลี่คลายก็จะได้คลี่คลายในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับผม
ตัวละครอื่นเหรอฮะด้านนู้น
อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ปมความรักเรียกว่าปัญหาความรักแล้วกัน
ปัญหาเลยเหรอ
ความรักของผมกับเขาครับ มันก็จะถึง EP 12เนี่ยแล้วก็จะเป็นบทสรุปของเราสองคนแล้วครับว่าเขาเนี่ยจะตามง้อผมสำเร็จหรือเปล่าต้องติดตามใน EP 12
ตามง้อนะจ๊ะ
นี่แหละฮะแก๊ปเรามีอะไรไหมฮะที่ต้องลุ้น
ก็ต้องมาคอยลุ้นกันครับว่าตอนจบจะเป็นยังไงทั้งในด้านความรักของสองคู่ด้วยนะครับแล้วก็ใน part ที่คดีกำลังเข้มข้นเลยมาถึงตอนจบแล้วว่าคดีจะจบยังไง หรือไม่จบหรือยังไงต้องมาดูกัน
เนี่ยพูดเปรยมาแบบนี้เราได้ข่าวมาไงว่าดูในทีวีอ่ะก็คงไม่ได้จบหรอกมั้งปมอื่นๆก็คงมีแบบใน EP พิเศษต่อให้ไปดูกันหน่อยเรื่องจริงไหมคุณ
มีครับมีพิเศษ
นะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
พิเศษใช่แต่ว่าคืออยากให้ทุกคนดูคือผมตัดไว้2แบบ
ครับ
คือเราจะมีดูกันในโรงครับซึ่งในจอทีวีช่อง3เราอ่ะก็เป็นตอนจบอีกแบบหนึ่งในโรงเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับดูทั้ง2แบบแต่ว่าพรุ่งนี้จะถึงแล้วในเรียกว่าในจอช่อง3
ครับ
ดูที่ช่อง3ก่อนประมาณนั้นนะครับ
ดังนั้นคุณต้องดูก่อนเดี๋ยวถ้าเลือกไปดูเฮ้ยฉันดูในโรงก็ได้เอามันจบไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ดังนั้นต้องรู้ตอนนี้ยังไม่ส่งเทปนะยังไม่ส่งเทป
ยังไม่ส่งเทปครับ
จริงเหรอ
ไม่อยู่เหรอ
ส่งแล้วครับคือของช่อง3เนี่ยส่งเทปเรียบร้อยแล้วแต่ต้องรอดูกัน
แล้วส่วน EP พิเศษล่ะถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูในโรงต้องทำยังไง
คือตอนนี้ครับที่ถ้าดูเป็นซื้อบัตรเนี่ยตอนนี้บัตรที่เป็นในโรงเนี่ยหมดแล้วแต่ว่ามีเป็นบัตรออนไลน์ครับใครที่อยากดูแบบเป็น EP พิเศษเนี่ยตอนนี้ก็ไปดูในเรียกว่าไปซื้อบัตรออนไลน์ได้
โอ้ซื้อบัตรออนไลน์ได้ด้วย
นี่เกริ่นมาแล้วแต่ละคู่แต่ละคู่อยากรู้ถึงความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ว่าแบบตอนจบมันจะ happy ending ไหมคะ
นะเอา spoil กันแบบนี้เลย
อยากรู้ว่าจะลงเอย
เขาคงบอกหรอกพี่จอยเขาคงบอกหรอก
พูดยากเหมือนกันพูดยากแต่จริงมันใกล้พรุ่งนี้มากแล้วเลยอยากให้ทุกคนไปติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับใช่
แต่ต้องบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ยถึงว่าจะมีปมเยอะแต่ก็มีใบ้ออกมาเรื่อยๆแล้วอยากถามนิดหนึ่งว่าเวลาไปอ่านแบบพวก feedback comment ของพวกแฟนคลับเนี่ยมีคนเดาถูกบ้างไหม
มี
แบบเห็นแล้วอุ้ยตายแล้ว
บางอันก็เดาถูก
มาก่อนหรือเปล่า
ใช่บางอันก็เดาถูกบางอันก็ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกัน
ไปไกลเลย
ไปไกล
ใช่ไปไกลเลย
อย่างเช่น
สนุกดีครับ
เสือสมิงของเรายังไงนะ
ยังไงนะยังไง
มันมีซีนที่เป็นแสงสีส้มๆครับบางคนก็บอกนี่มันแสงเสือสมิงหรือเปล่า ผมก็คิดในใจเอ๊ะ CG เรามีแต่ครุฑกับนาคนะ
เพิ่มคุณเพิ่มตัวละครใหม่
เพิ่มตัวละครใหม่ด้วย
หรือว่าเข้มเป็นพญาครุฑอีกคนหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็น่าสนใจดีครับ
เป็นมิติที่ผู้ชมก็จะใช้ลางสังหรณ์ในการเดาเรื่อง
ใช่ครับ
และจินตนาการ
ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วอย่างที่เซนบอกไปว่าอีกหนึ่งกระแสที่คนชมเยอะมากก็คือความบู๊ความ CG ต่างๆ พูดถึงการทำงานเรื่องนี้หน่อยว่าโหแต่ละคนบู๊หนักกันขนาดไหน CG จัดเต็มขนาดไหน
โอ้ยจริงดุดันกันมาก
อันนี้เหลือกำไรไหมฮะทำเรื่องนี้
อย่างที่บอกไปหลาย ๆ ครั้งครับว่าตอนแรกขนหน้าแข้งตอนนี้กระหม่อม นะครับร่วงไปเรื่อยๆ
CG หนักมากจริงๆ
CG หนักครับ CG หนักครับคือเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะยังคิดอยู่เลยว่าเราจะ CG ไหมเพราะดูงบแล้วถ้า CG ปุ๊บเนี่ยมันโอเวอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำงานที่แบบว่าเราตั้งใจจริงๆแล้วเลยเลือกที่จะทำ CG ดีที่สุดครับใช่ส่วนบู๊เองเนี่ยน้องๆทุกคนเวิร์กช็อปมันหนักมากครับเราเอาตำรวจจริงหน่วยพิเศษจริงมาสอนน้องๆทุกคนด้วยใช่ครับแล้วก็มีเรียนการแสดงเพิ่มกันอีกเพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อกี้คุณเพลงเพิ่งบอกว่าเราเรียนกันมา100 ชั่วโมงกันนะ
ใช่
ใช่ครับ
เข้มมาก
ไปนับกันมาเล่นๆนี่เราเรียนกันมาเป็น100 ชั่วโมงก่อนที่จะถ่ายลางสังหรณ์เลย
นี่จากจบเรื่องนี้ก็เป็น stand-in กันได้หมดทุกคนแล้วนะ
ใช่ครับใช่
stunt
ออกไปปุ๊บขึ้นแบบสลิงขึ้นลอยเลย
ได้หมดแล้ว
ใช่
เรียนมาเป็น100 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ครับหรือว่าเราจะเห็นแบบนี้เขาจะมีเป็น green CG ด้วยครับที่เป็นแบบเป็นห้อง green ทั้งหมดเลยเพื่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่
แน่นทั้ง CG แน่นทั้งฉากบู๊ขนาดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด
ครับ
ให้เซนแล้วก็น้องๆฝากละคร
ครับ
กับคุณผู้ชมได้ไหมคะ
พระนางเขาฝากดีกว่า
ได้ครับฝากซีรีส์ลางสังหรณ์ของพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เดินทางมา EP สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบว่าร่วมติดตามกันมาตั้งแต่ EP แรกนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นจุดจบหรือเปล่าต้องรอดูนะครับว่าลางสังหรณ์ของพวกเราจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับทุกๆปมที่ทุกคนสงสัยกันพรุ่งนี้ได้รับชมกันแน่นอนครับ ทุกวันเสาร์นะครับช่อง3ครับผม
นะครับผม 4 ทุ่ม 40เนาะ 4 ทุ่ม 40
4 ทุ่ม 40
เปิดมาที่ช่อง 3 ได้ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเราแบบขับรถอยู่ข้างนอกกดดู3 พัดก็ได้ครับดูสดได้เหมือนกัน
ขายของเก่ง
แฮชแท็กปั่นยังไงไหมแฮชแท็ก
เดี๋ยวเราจะแจ้งครับใน X กันว่าเราจะใช้แฮชแท็กว่าอะไรกันครับผมแต่ว่าวันนี้แฮชแท็กอะไรครับวันนี้
#TheSignXCH3 ครับ
ใช่ครับใครที่เห็นเราไปออกตามสื่อต่างๆ ก็สามารถเรียกว่าแคปรูปเราไปลงในแท็กนี้ได้
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องเซนและทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้กำลังใจกันด้วยกับซีรีส์ลางสังหรณ์นะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่ควรพลาดเพราะว่าในจอจะเป็นอีกแบบหนึ่งในโรง EP พิเศษก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ดังนั้นติดตามกันนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวไอทีกับคุณซีฉัตรปวีกันครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตาม Daily T3 ดิฉันซีฉัตรปวีนะคะ วันนี้พาชมนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในงานอีเวนต์นี้ค่ะ Bangkok EV Expo ค่ะ
งานนี้นะคะค่ายดังๆมากันครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งจีนนะคะ อย่าง BYD Great Wall Motor นะคะ หรือแม้กระทั่งฝั่งยุโรปเองก็มาเยอะไม่แพ้กัน Benz BMW นะคะ Porsche Volvo หรือแม้กระทั่งค่ายใหญ่อย่าง Tesla ก็มาด้วยค่ะ ใครนะคะที่เป็นสาวก sport car นะคะ หรือว่าสาวก Porsche น่าจะถูกใจมากๆแน่ๆเพราะว่าเขาเอารถมาโชว์ในงานนี้ด้วยค่ะ กับเจ้า Taycan 4 ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ของ Porsche นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าค่ายนี้ค่ะเขามีความพิเศษของเขามากๆเลยคือ การทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีลักษณะแล้วก็การขับขี่ที่คล้ายกับรถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์น้ำมันนั่นเองเรียกง่ายว่าขับสนุกเหยียบคันเร่งแล้วก็ไปแบบปื๊ดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่อีกแบรนด์ค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ กับแบรนด์นี้ค่ะฮุนไดค่ะเขายกเจ้า Ioniq 5 ตัวนี้มาด้วยค่ะ รถยนต์ที่รูปร่างหน้าตาเหมือนรถของโลกอนาคตเลยค่ะ เจ้าตัว Ioniq 5 ตัวนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถยนต์ที่มีขนาดฐานล้อค่อนข้างกว้างมากๆทำให้พื้นที่รถยนต์ภายในค่ะ ก็กว้างขวางตามไปด้วยนั่นเองค่ะทุกคนแบตเตอรี่นะคะของเจ้า Ioniq 5 ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบโมดูลนะคะ ก็คือว่าถ้าจุดไหนเสียหรือว่ามีปัญหาสามารถถอดเปลี่ยนเป็นจุดๆได้นั่นเองค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดยกแผงค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะไม่ได้มีแค่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ ยังมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์มากๆเลยค่ะ ซึ่งนี่นะคะคือ AJ EV Bike ค่ะ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะคะ เขาจะมีให้เราใส่แบตได้ถึง 2 ก้อนค่ะ แต่ตอนที่เราซื้อเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ 1 ก้อนหรือ 2 ก้อน ซึ่งการใส่แบตเตอรี่นะคะจะส่งผลต่อเรื่องของระยะทางด้วย ถ้าเราใส่แบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 120 กิโลเมตรเลยค่ะ และนี่นะคะคือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่กับทาง AJEV เลยค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมีแบบกุญแจมาไขแบบนี้แล้วนะคะ เขาใช้เป็นกุญแจแบบคีย์การ์ด NFC นะคะ สามารถติดตรงนี้ได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะกิฟอยู่กับ Firefighter Robot หรือว่าหุ่นยนต์ดับเพลิงพลังงานไฟฟ้า 100%ค่ะซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถดับเพลิงได้ไกลถึง 88 เมตร ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรีโมทควบคุมหุ่นยนต์ดับเพลิงของเราค่ะ ระยะห่างในการควบคุมสามารถอยู่ห่างกันได้ถึง 1 กิโลเมตร นอกเหนือจากนั้นค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะยังมีเครื่องตรวจจับความร้อนอุณหภูมิต่างๆ แล้วก็ยังมีเครื่อง detect แก๊สพิษต่างๆ ที่เกิดจากเพลิงไหม้นั่นเองทำให้การสงบเพลิงไหม้เนี่ยทำได้อย่างดีขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ มางานเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าทั้งทีนะคะ เรื่องของจุดชาร์จแท่นชาร์จต่างๆ อันนี้ก็ต้องมีค่ะ แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์เวลชาร์จค่ะ ที่สำคัญเป็นแบรนด์แบบไทยแท้ 100%ผลิตที่ไทยทุกอย่างเป็นของคนไทยด้วยค่ะ ที่สำคัญเขามีแอปพลิเคชันสามารถใช้งานง่ายด้วยนะคะ ถ้ามีจุดไหนเสียอะไรต่างๆ สามารถ maintenance ได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีอะไรอะไรเงี้ยรอครบหมดแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนนะ ซึ่งสร้างแรงกระเพื่อมในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของรถยนต์ EV ค่ะ แล้วไว้ไปติดตามกันนะคะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ ปิดท้ายวันนี้ค่ะ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนมาร่วมแคมเปญ Travel Ivory Free เที่ยวไทยไร้การซื้อขายงาช้างปี 2567 ค่ะ แคมเปญ Travel Ivory Free ค่ะ เที่ยวไทยไร้การซื้อขายงาช้างเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศจีนนะคะ ได้ประกาศปิดตลาดการค้าขายงาช้างในประเทศ ซึ่งเป็นตลาดงาช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เมื่อเดือนธันวาคม พศ 2560 ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนแผ่นดินใหญ่เดินทางไปท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมมาเที่ยว แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์จากงาช้างมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อเป็นการลดปริมาณความต้องการซื้อขายงาช้าง ทางองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล หรือ WWF ประเทศไทย จึงผนึกกำลังและความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน คิดแคมเปญนี้ขึ้นค่ะ เพื่อสื่อสารและสร้างการรับรู้ในกลุ่มนักท่องเที่ยว ว่าการซื้อขายงาช้างและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงาช้าง มีความผิดตามกฎหมายค่ะ
ข้อมูลจาก GlobeScan เขาบอกด้วยนะครับว่าไทยนี่เป็นประเทศเป้าหมายเลยที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากงาช้างเนี่ยนะฮะเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับผลสำรวจจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนบางส่วนเขาก็บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้ไม่คิดซื้อแล้วนะผลิตภัณฑ์จากงาช้างนะครับขณะที่บางส่วนเองก็บอกว่าทราบนะว่าเป็นสินค้าผิดกฎหมายแล้วนะครับแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนบางส่วนเข้าใจว่าสามารถนำงาช้างออกนอกประเทศไทยแล้วออกนอกประเทศไทยได้แล้วนะครับซึ่งจริงๆไม่สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะต้องขอขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัวและผลิตภัณฑ์รัชชาวิซี Advanced Free Serum รวมถึงชุดพิธีกรนะคะจาก CPS Chaps ด้วยค่ะวันนี้เรา3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ